สวัสดีครับ ช่อง YouTube พ่อสมชายคนศรีนะครับ ถ้าชอบ อ่าวันนี้จะพามาดูวิถีชีวิตของชาวนานะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับ กว่าจะเป็นเมล็ดข้าวนะครับ ดูวิธีการดำนาครับเนี่ยครับ ดูแปลงนาที่ครับ นี่ก็แม่นบ่พ่อลุงนี่ เออ มือไทยเอาคนสวยคนสวยเสียคนสวยหันหน้ามาหน่อย คนสวย <laughs> โอ้ไม่อยากออก ไม่อยากออกกล้องเลย ออกกล้องเนี้ยเนี่ยเราจะแจกช่องนี่ไปให้เบิ้งใคร เบิ้งยูทูบนี่นะ เออไม่อยากเบิ้งอย่างของมาหันหน้ามา ไม่จะถ่ายสวยๆนี่เดี๋ยวยุบปอใดแล้วนี่ โอ้ อนุบาลซะอนุบาลสามค่ะ โรงเรียนอะไรครับบอกพ่อใหญ่ดู โรงเรียนบอกพ่อใหญ่ดูนี่สัมภาษณ์ได้นี่ ช่อง YouTube พ่อสมชายคนศรี โรงเรียนอะไรคะอนุบาลสาม บอกพ่อใหญ่ดู <laughs> ไม่ต้องอายดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่ฝึกให้เป็นดาราหน้ากล้อง YouTube พ่อใหญ่นี่เนาะ ซื้ออย่างมาซื้อน้องอย่างบอกพ่อใหญ่ดู ซื้อซื้อหนังบอกพ่อใหญ่ดูนี่ให้เบิ่งดูเบิ่งหน้าสวยๆเด้อเออสวยอีหลีเว้ย <coughs> วิถีชีวิตชาวนานะครับคลิปนี้มา โรงเรียนบ้านหยังบอกพ่อใหญ่ดู โรงเรียนบ้านหยัง บ้านหยังพ่อใหญ่ถามนี่ให้เงินห้าบาทเอา เอาเงินโรงเรียนโคนิยมพ่อพุ่นบ่ เอานี่เอาที่จ้างเป็นดาราหน้ากองจักห้าบาทนะ ซื้อขนมเอาให้สิบบาทเลยเอาให้พ่อใหญ่ให้เอา ขอบคุณค่ะ บาทก็ยิงเดี๋ยววะขี้ไล่เนาะข่อยเอาเงินให้เด็กน้อยบ่เอาแม่ โอ้ยเงินหลายวะ มันบ่ค่อยเอาแม่ไม่ให้ขอเอาของคนอื่น แสดงว่าหนูรวยค่ะหนูไม่เอา <laughs> หนูพอมีอยู่อ่ะเต้ <laughs> หลานบ่ หลานบ่ผู้ลุงใส่แม่เขา อ๋อไปงานที่พุ่นบ่ เออช่วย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 เอามาดูมาไก่ดูที่ไทยเอาอยู่นี่ <laughs> อันหลานตาให้หลานปูเหรอ หลานตาบ่ <coughs> อันนั้นย้ายเท่าบ่นั่น <laughs> เออเพิ่นมาดำหน้าซอย อันนั้นลูกชายเจ้าบ่ลุง ลูกเขยใส่ลูกสาว สาวอยู่บ้านให้แรงง่ายๆ <coughs> เสียงแดงนั่นจ้างคนมาซอยบ่ของลูกสาว เมียบ่ โอ้ยเจ้าคือได้เมียเด็กเหรอวะ <laughs> อันพ่อลุงกับแม่ป้าเนี่ยมาซอยบ่
จ้ามาซอย
อืมมันซอยแห้งซอยเอาเงินกันให้เงินเขาเนาะ <laughs> คือสิบ่แข็งเนาะบางทรงเนาะแนวนี้เด้อโอ้หญ้าบ่หัวหญ้าบ่
ปั่นไปจะ
อ๋อ
น้ำบ่มีบัด
เอาสูบน้ำใส่
สูบน้ำใส่
อืม
กระดำยาก
เออบ่คือนึกว่าเฮ็ดใหม่ๆมันสิโลมอยู่เด้เนาะผมว่าเนาะอืมมันอันนี้ไว้ให้มันกล้ามแล้วมันก็เริ่มแข็งแล้วเป็นไดล่ะเป็นไดเป็นลูกเขยพ่อเฒ่าคักบ่ <laughs> เป็นลูกเขยอย่าเถียงพ่อเฒ่าเด้อบ่ปนบ่ปั่นมูลให้เด้อ <laughs> เถียงพ่อเฒ่าบ่ได้มูลเด้อเถียงพ่อเฒ่า <laughs> เอาหยอกเด้อหยอกหยอกพ่อใหญ่มักหยอกเด้อบ่เบิ่งอันนี้ท่านความนะพ่อเฒ่ากับลูกเขยนะพ่อลุง <laughs> ลูกเขยเป็นน้าเนาะพ่อเฒ่าเขียนไว้นอนนาเออไปนาอย่านอนนักกันนะผู้ลูกเขยว่าเหนื่อยนักต้องพักผ่อนมานะ <laughs> แล้วลูกเขยทางทางพ่อเฒ่าว่าลูกพ่อเฒ่าว่าพักผ่อนต้องออกเฮือนผมว่าพ่อเฒ่าเขียนมาเด้ลูกเขยมาพ่อออกเฮือนต้องปั่นมูลปั่นนาผมว่าเด้ลูกเขยมาทางพ่อเฒ่าวางไดปั่นบ่ได้มูลมรดกลูกเขยบอกปากบ่ออกเลยย่างกลับบ้านเลยอันนี้ท่านก้อมเด้อดิ <laughs> ตามมาเล่าให้ฟังอ่าครับนี่ครับกระดูกสันหลังของชาตินะครับกว่าจะเป็นเมล็ดข้าวนะครับพวกคุณทั้งหลายที่กินข้าวก็อย่ากินทิ้งกินขว้างนะครับพยายามกินให้หมดนะครับกว่าจะได้เป็นเมล็ดข้าวหลังขดหลังแข็งครับกระดูกสันหลังของชาติครับใครที่กินข้าวไม่หมดจานกินข้าวทิ้งทิ้งขว้างเป็นบาปนะครับซึ่งได้หลานหลานตาซึ่งได้เลยลุงฮะบัวสวยจะหูจะหูเวียน้อยๆด้วยผมน้องอะไรจ้าคนสวยเสื้อเสื้อสีสีฟ้านี่ไหมโอ้เงินหลายถามคนบ่ปากซึ่งได้ผู้ลุง
ชื่อหมวย
น้องหมวยน้องหมวยแต่ลูกลาวนี่นะครับเด้อคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้เลยครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดช่องพ่อสมชายคนสีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ